เอานะครับเราก็กลับมาสู่ช่วงรายการที่สองนะครับ อันนี้คือการแข่งนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มการแข่งแล้ว <coughs> คนซื้อก็รถเยอะเหมือนกันนะครับรถ204หมดใหม่หมดด้วย วันนี้พิธีกร MC คือพี่โบนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะเป็นการซื้อของ
ตัวไหนจริงๆมีตัวไหม
ตัวไหนเจ๋งๆครับ วันนี้มั่นใจว่าตัวไหนเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋งไม่รู้
เนี่ยมันจะเป็นทรงรถอย่างเงี้ยแต่เป็นสีเหลืองแล้วมันจะ มี กระจกใสอยู่
มีตัวนี้มั้งที่เจ๋งๆ เพราะมันคือดีฮัน
นี่มันรางดีกลางเนี่ย
ไม่อะที่เอามาเพราะมันเป็นดีฮันนะ มันคือดีฮัน อันนี้พี่โบนะครับ เราจะเริ่มการแข่งกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่ม
ผมก็ต้องซ่อมตรงนี้หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นรถคันแรก
โอเคนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหลักๆนะ
คันแรกนะคะ และเอสี่นะคะ
อันนี้นั่ง
นั่งนี้ก็ได้ครับ
น้องจินอยู่คันแรกแล้วนะคะคันที่สอง พี่สมชายค่ะพี่สมชายคันที่สอง
ก็อยากได้เฟอร์รารี่
และคันที่สามนะคะคันที่สามน้องพีชค่ะ คันที่สามน้องพีชน้องพีชอยู่ไหมเอ่ย และคันที่สี่นะคะน้องสเปน น้องสเปนนะคะ น้องสเปนนะคะ คันที่สี่ แล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใครชนะนะคะใครจะเข้ารอบก่อนพร้อมแล้วค่ะ Ready go จะบอกว่าคนที่ตกรอบไปก่อนนะคะเป็นของพี่สมชายนะคะและรอบนี้ที่เราจะเข้ารอบนะคะจะเพียงแค่3คนนะคะและเราจะจับเฉพาะคนที่ตกรอบ
เป็นเจ้าเดิมไหมนะครับที่ตกรอบแรกเลย
นะคะและคันที่เข้ารอบเราจะขอเก็บรถไว้เพื่อแข่งในรอบหน้ นะคะ มาอีกสี่ครั้งนะคะเดี๋ยวฟังตรงนี้
ผมจะเล่นนะแต่ผมเล่นคันเบาๆก่อนดีก็ได้ อ่อนให้น้องๆเขาหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรครับอ่อนให้น้องๆเขาหน่อย เอาละครับผมเล่นนะเลนสี่ โซโล่คนเดียวครับ
เพียงแค่98 บาทเท่านั้นนะคะสามารถที่จะร่วมลงแข่งขันกับเราได้แล้วนะคะโอเครอบนี้พร้อมนะคะ ลงแล้ว โลอาจจะ นะคะโอเคพร้อมแล้วค่ะ Ready go ไปก่อนเป็นของพี่หนิงค่ะพี่หนิง ตกรอบไปก่อนนะคะในอีก3คันเข้ารอบมาแล้วนะคะ
ผมเข้ารอบแล้วครับคันนั้นโซโล่ให้เด็กๆด้วย
ต่อไปค่ะอีก4คันอีก4คันน้องมาวินน้องมาวิน
หาอยู่
มีแล้วถือใช่ไหมคะ
<laughs> ไอ้พวกนี้เจอตามเซเว่นหมดเลย
นะคะเดี๋ยวเรียกต่อกันเลย
ที่เคยเห็นเซเว่น
เซเว่นแล้วกันมีเซนทรัลบางนาครั้งหนึ่ง
ต่อไปนะน้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์น้องไอซ์ค่ะ น้องไอซ์อยู่ไหมคะอยู่นี่ค่ะโอเคน้องไอซ์ครับนำรถให้พี่เขาเลย
เจอพี่สมชายเมื่อ
วันนี้ยากลำบากนะเจอคุณสมชายแล้วก็พี่นะพี่เดิน โซโล่กันจบเลย ผมจะข้ามตอนนี้ไปก่อนนะครับ